มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มันแกวกระบะมือสองนะครับวันนี้พามาดูกับแบรนด์รองกันบ้างนะครับอยากรู้แล้วว่าเป็นรุ่นอะไรอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับมันแกวกระบะมือสองด้วยนะครับมาถ้ากดแล้วเราไปดูกันนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับไปกัน มาครับวันนี้เรามาดูกันนะครับวันนี้กระบะนะฮะ อาจจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปสักนิดหนึ่งนะครับเพราะปกติจะมีโตโยต้ากับอีซูซุนะครับวันนี้พามาดูกับเจ้า MITSUBIHI TRITON นะครับ King Cab ตัวพัดนั่นเองครับไม่ใช่ King Cab Mega Cab นะครับตัวพัดนั่นคือตัวสูงนั่นเองนะครับคันนี้บอกได้เลยว่ามาพร้อมกับจัดทรงวัยรุ่นหนีน้ำนะครับมาเริ่มกันด้านหน้าเลยก็แล้วกันนะครับด้านหน้าเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นตัว MITSUBIHI TRITON Gen ที่2นะครับหรือตัวที่เริ่มใช้เครื่อง m y w e c Clean Diesel 2.4 นั่นเองนะครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีโครเมียมนะครับกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้ใบพัด3แฉกนะครับตามสไตล์ Mitsubishi เลยนะครับส่วนไฟหน้าจะเป็นแบบ Multi Reflector นะครับคันนี้เป็นรุ่น Low นะฮะยังไม่ใช่เป็นรุ่นตัวกลางหรือตัวท็อปนะครับจะได้เป็นไฟแบบ ฮาโลเจนนั่นเองนะครับ Multi Reflector นะครับส่วนตัวโคมเหลืองนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับถ้าตามปกติตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะฮะอันนี้คือเป็นตัว Low นะครับอ่ะมาต่อกันด้านล่างนะครับด้านล่างมาพร้อมไฟสปอตไลท์นะครับแบบหลอดฮาโลเจนนั่นเองนะครับคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับนี่สีเทาดำนะบอกเลยว่าสีนี้เนี่ยออกกันน้อยมากนะครับมาดูกันต่อด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่านะครับตัวแก้มนะครับตัวฝากระโปรงเส้นสายอะไรเนี่ยต่างๆนะครับบอกเลยว่าอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับรับประกันได้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้กับสีแน่นอนนะครับตัวพัดเนี่ยนะครับจะได้ตัวซุ้มล้อเนี่ยเพิ่มมานะครับซุ้มล้อ3นิ้วนี่เพิ่มมาแบบนี้เลยนะนี่หล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะได้เพิ่มมาแบบนี้เลยนะครับมาต่อกันที่ด้านล่างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะครับมีความพิเศษก็คือได้ล้อขอบ16นะครับเป็น TE 37สีทองไหมนะครับรัดด้วยยางแฮนคุกนะครับไดนาโป ยาง AT กับมัดเทเลนนั่นเองนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยๆนะครับนี่ฮะวัยรุ่นหนีน้ำนั่นเองนะครับที่สำคัญนะคันนี้มีการปรับเซตนะครับก็คือยกช่วงล่างนะฮะขึ้นมา2นิ้วนะครับเปลี่ยนโช้คแล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะพร้อมกับใส่หัวตัวหนุนโช้คขึ้นไปอีก1นิ้วนะครับบอกเลยว่าคันนี้ในยกประมาณ2นิ้วนะครับนี่โดยใช้สเต็ปโช้คเดิมนะครับโช้คหน้าเดิมนะแต่โช้คหลังโช้คแต่งนั่นเองนะครับตัวซุ้มล้อนี่ครับเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่มีการแกะเลยนะครับดูได้เลยนะฮะบอกเลยว่าทรงวัยรุ่นหนีน้ำเทรนตอนนี้กำลังมานะครับกับเจ้าไททันคันนี้นะครับในส่วนของไฟ เลี้ยวด้านข้างนะครับ จะอยู่ที่กระจกนะตัวนี้นะครับ แล้วตัวกระจกเนี่ยนะครับเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะ กระจกเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ มาต่อด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยตัวประตูนะครับจะได้ Weather Guard นะครับ แท้จากไททันเลยนะครับ มือเปิดประตูนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมแท้นะครับ ไม่ใช่เป็นตัวแปะเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นตัวแท้นะครับ บันไดเนี่ยเป็นบันไดเดิมโรงงานนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ บันไดเดิมโรงงานนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของซอกประตูกันบ้างนะครับ นี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแคปด้วยนะครับอ่ะมาตัวนี้นะครับตัวซอกประตูเนี่ยต้องบอกเลยว่าน็อตเนี่ยไม่มีรอยขันนะครับ ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมแน่นอนนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะ ซื้อกับเพชรยนต์นะครับ เนี่ยครับซอกประตูสวยๆนะครับ ด้านล่างนะครับคันนี้นะครับไม่มี scuff plate นะครับ ก็มีร่องรอยการลงนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าตำหนิเสน่ห์นั่นเองนะครับ นี่ดูได้เลยนะฮะในส่วนของประตูแคบนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยการลงเลยนะครับ สวยเดิมแน่นอนนะครับน็อตประตูแคบนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยการขันเลยนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะฮะนี่แบบนี้เลยนะ เดิมๆสวยๆ นะครับนี่ครับน็อตเดิมสวยๆนะครับ มาต่อกันด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คกันสักนิดหนึ่งนะครับเม็ดอาร์คของไททันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะสวยนะครับกลมสวยนะครับจะเป็นแบบนี้ นะฮะจะไม่ได้เรียงเป็นทีละเม็ดทีละเม็ดนะแต่เม็ดของไททันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ไม่ได้เรียงสวยนะครับ แต่บอกเลยว่าโครงสร้างคันนี้นะ เดิม แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกหน้ากันครับว่าเราได้เอกสารอะไรมาบ้างนะครับนี่ขอดูหน่อยนะฮะ นี่ฮะ อันนี้สมุดคู่มือ รับบริการนะครับ และคู่มือการใช้รถนะครับ นี่ตัวนี้ยังอยู่นะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับนี่ฮะอันนี้คือสมุดเช็คระยะด้วยนะครับ แล้วก็คู่มือนะสองตัวไททันเนี่ยมันจะอยู่ในเล่มเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับตอนนี้ถ้ารถรุ่นบางคันนะครับ มันจะไม่ได้มานะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้สามารถดูแบบออนไลน์ได้แล้วนะครับ ทุกสาขาเลยนะครับ ทุกโชว์รูมเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เราสามารถดูออนไลน์กันได้แล้วนะครับ สมัยนี้ นะฮะอ่ะมาต่อกัน ด้านหลังนะครับอ่ะ นี่ครับประตูแคปก็ยังอยู่ในสภาพที่แบบใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เรามาดูในส่วนของซุ้มล้อกันก่อนนะครับ ซุ้มล้อเนี่ยนะฮะตัวแชสซีนะครับแชสซีก็เป็นแชสซีเดิมนะครับแชสซีเดิมๆนะฮะให้ดูได้เลยนะครับ ส่วนตัว ซุ้มล้อนะครับก็เป็นซุ้มล้อเดิมนะฮะอันนี้เจ้าของเก่าทำการพ่นกันสนิมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะสวยๆนะตามสไตล์ไททันเลยนะครับล้อหลังนะครับจะเป็นแบบดัมเบรกนะครับล้อก็เป็น TE 37รัดด้วยยาง Hankook Dynapo นะครับแบบนี้เลยนะตามสไตล์วัยรุ่นหนีน้ำนะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้นะจะได้เป็น ไฟถอยแบบหลอดฮาโลเจนนะครับทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับแบบนี้เลยนะฮะพวกโลโก้ไททันนะครับอยู่ครบนะครับแบบโครเมียมนะฮะและที่สำคัญคันนี้ลูกค้านะครับได้ทำการเปลี่ยนจอ Android มานะครับพร้อมติดกล้องหลังเพิ่มนั่นเองนะครับไฟเบรกดวงที่3อยู่ครบนะครับมือเปิดประตูมือเปิดกระบะนะครับสีโครเมียมนะครับพร้อมกับโลโก้ใบพัดแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะและที่สำคัญ สังเกตดูตัวนี้ครับ MIVEC Clean Diesel อันนี้คือไททันที่เป็นตัวแรกที่ใช้เครื่อง MIVEC Clean Diesel นะครับตัวนี้จะปรับ CC ลงมา1 cc นะครับเหลือ 2,400 cc นะครับแต่ได้พละกำลังเทอร์โบนะครับ181แรงม้านะครับแบบนี้เลยนะส่วนกันชนท้ายนะครับก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับไม่มีการชนการแตะแม้แต่นิดเดียวนะครับโหบอกเลยว่าสวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแม็กไลเนอร์กันนะครับ นี่ฮะแม็กไลเนอร์ของ Mitsubishi Triton นะครับนี่ฮะแม็กไลเนอร์เนี่ยก็ดูแล้วไม่มีการบรรทุกหนักอะไรมากมายเลยนะครับดูฮะดูจากลอนของแม็กไลเนอร์นะฮะดูฮะไม่มีรอยล้มเลยนะครับ สวยๆนะครับคันนี้นะใช้งานอย่างเดียวนะครับอ่ะดูในส่วนของน็อตกันบ้างนะครับน็อตคันนี้นะครับน็อตของตัวกระบะเนี่ยเดิมนะครับไม่มีรอยขันนะครับมีแต่รอยขันของน็อตล็อกไฟนะครับอาจจะมีเปลี่ยนไฟเพราะหลอดไฟมันอาจจะขาดอะไรนะครับนี่ครับมีการขันนะฮะ แต่ว่าตัวกระบะเนี่ยไม่มีการขันนะครับแล้วก็ตัวขอบกระบะเนี่ยนะครับสวยนะครับสีสวยนะครับไม่มีร่องรอยการบรรทุกของโดนมาเลยนะครับ ด้านซ้ายนะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีขันนะครับมีขันแค่ไฟอย่างเดียวนะเพราะไฟเคยเปลี่ยนนะครับนี่สวยๆนะฮะเดี๋ยวเรา มาดูในส่วน ของฝาท้ายกันบ้างนะครับว่าปิดแล้วเป็นยังไงนะครับรถไม่เคยโดนชนต้องปิดทีเดียวอยู่นะครับแต่บอกเลยว่าฝามันหนักมากนะครับ นี่ฮะปิดทีเดียวอยู่นะครับนี่แบบนี้เลย นะฮะ แบบนี้เลยสวยๆนะเอามาดูกันด้านขวานะครับ ด้านขวานี่ดูมันเป็นภาพรวมกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับด้านขวาเนี่ยนะฮะดูฮะสวยๆนะนี่ฮะรถยก2นิ้วแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าทรงวัยรุ่นหนีน้ำกำลังฮิตมากนะครับกระบะยก2นิ้วนะฮะดูฮะสวยๆนะสีเทาดำนะครับคันนี้สีเทานะสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton นะครับนี่ฮะดูฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูด้านในกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับว่าด้านในเนี่ยภายในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนี่ด้านในนะครับจะเป็นสีดำ ตัดเทาแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะทั้งคันนะของไททันนะครับด้านขวานะครับก็เป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ1ออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์เดี๋ยวเราให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ สตาร์ทรถให้ดูด้วยนะฮะเดี๋ยวปรับสักนิดหนึ่งนะ นี่ สตาร์ทรถให้ลูกค้าก่อนนะครับ นี่เป็นไงฮะสตาร์ททีเดียวติดชึงนะครับให้ดูเลขไมล์กันด้วยนะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 207,123 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรถเนี่ยเป็นปี 2016 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนับได้1 16 17 18 19 20 21 22 23 7 ปีรถวิ่ง 200,000 นะครับบอกเลยว่าอยู่ในช่วงที่กลางๆพอดีนะครับปกติรถ 10 กว่าปีจะต้องวิ่งประมาณ 300,000 นะครับแต่คันนี้วิ่งไม่ถึงนะฮะนี่ฮะอยู่ 200,000 โลเองนะครับแสดงว่ารถคันนี้วิ่งน้อยนะครับนี่ฮะสวยๆนะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเดิมนะครับ3ก้านนะครับมาพร้อมกับโลโก้มิตซูบิชิสีแดงแบบนี้นะครับ มาพร้อมแอร์แบ็กด้วยนะ พวงมาลัยเนี่ยยังอยู่ในสภาพสวยอยู่เลยนะครับขนาดรถวิ่ง 200,000 โลนะลูกค้าเก่าเนี่ยดูแลดีมากนะครับพวงมาลัยไม่มีเงาเลยนะครับมาต่อกันที่เครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่นคันนี้ก็เป็นหน้าจอ Android แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นจอ 7 นิ้วนะครับแอร์ก็เป็นแอร์มือหมุนนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่นะแอร์เย็นมากนะครับลูกค้านะฮะด้านล่างนะครับนี่ยังมาพร้อมกับสวิตช์นะครับคันนี้ลูกค้าเก่านะครับมีการติดตั้งตัวลำโพง sub box มานะครับก็เลยมีติดสวิตช์แยกนะครับแล้วก็ตัวปรับ sub box อยู่ตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับลูกค้าติดแยกมาเหมือนกันนะครับเอาไว้ใช้ USB ชาร์จแบตโทรศัพท์นั่นเองนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่มมาจากนี่เลยนะครับมาจากโรงงานนะฮะนี่ครับลูกค้าเก่าเลยทำมาให้มี2ปุ่มนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะตัวจุดบุหรี่หรือช่องกระจายไฟ 12 โวลต์นะครับยังไม่มีการใช้งานเลยนะครับบอกเลยว่าสามารถติดกล้องเพิ่มได้แน่นอนนะครับส่วนตัวเกียร์นะครับตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 speed นะครับนี่เกียร์ธรรมดา6 speed นะฮะแบบนี้เลยนะครับเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเข้าเหมือนเกียร์หนึ่งเลยนะครับของไททันเนี่ยต้องบอกว่าเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับเราเหยียบคลัตช์ค้างไว้นะครับเวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งเหมือนเลขเกียร์หนึ่งเลยใช่ไหมครับแต่ของไททันเนี่ยจะต้องทำการกดเกียร์ลงไปนะครับแบบนี้ กด นี่ฮะดูนะกดลงไปนี่ฮะเกียร์มันจะยุบแบบนี้นะครับแล้วก็โยกไปที่เกียร์หนึ่งมันจะเป็นเกียร์ถอยหลังนั่นเองนะแล้วหน้าจอก็จะขึ้นตัวกล้องถอยหลังขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ฮะ เป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นความรู้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนเบรกมือเป็นเบรกมือธรรมดานะครับมาพร้อมกับที่วางแก้ว2จุดนะครับแล้วก็มีเกียร์กลางให้ด้วยนะฮะนี่ฮะส่วนเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับดูสภาพเบาะเนี่ยนะสวยนะครับไม่มีร่องรอยการนั่งเยอะเลยนะครับแสดงว่าคนขับเนี่ยขับอย่างเดียวนะครับคนนั่งข้างไม่ค่อยได้นั่งนะฮะส่วนภายในเนี่ยเป็นสีดำตัดเทานะครับนี่สวยๆนะสภาพภายในเนี่ยสวยไม่มีร่องรอยนะครับ สวยจริงๆนะครับนี่แบบนี้เลยนะอ่ะส่วนตัวเพดานนะครับตัวเพดานมีการแปะทองนิดหน่อยนะครับผ้าหลังคาเนี่ยเดิมสวยแท้แน่นอนนะครับส่วนเบาะหลังนะครับเบาะแคปเนี่ยก็อยู่ในสภาพเดิมนะเป็นเบาะแคปสีดำนะครับในสภาพเดิม นะฮะเดี๋ยวให้มัน ไอ้นี่กันนิดหนึ่งนะโฟกัสนิดหนึ่งนะนี่สภาพเดิมนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาลูกค้า FC ทุกท่านนะครับมาดูต่อของส่วนห้องเครื่องกันบ้างนะครับไปดูกัน มาครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นห้องเครื่องนะครับเป็นตัวเครื่องของ m y w e t Clean Diesel นะครับ DID นั่นเองนะครับของเร็ว DID นะครับเครื่อง 2.4 นะครับเทอร์โบ 181 แรงม้านะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับให้ดูตัวฝาเครื่องก่อนนะครับฝาบนนะบอกเลยว่านี่คือ ไม่มีร่องรอยการขันน็อตนะครับฝาบนเนี่ยยังไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะเดี๋ยวดูด้านข้างก่อน นะครับ นี่ฮะด้านข้างนะครับ น็อตนะครับไม่มีร่องรอยการขันนะครับฝาบนยังไม่มีการเปิดนะครับแสดงว่าคันนี้เลขไมล์ 200,000 แท้แน่นอนนะครับยังไม่มีการเปิดเครื่องที่ว่าเราจะต้องทำการเปลี่ยนซีลฝาวาล์วด้านบนนั่นเองนะครับคันนี้ยังไม่มีการถอดนะครับแสดงว่าลูกค้าเก่าเนี่ยดูแลดีมากนะครับส่วนเทอร์โบนะครับก็เป็นเทอร์โบแปรผันเดิมนะครับ181แรงม้านะครับจากที่โชว์รูมเขาเคลมมานั่นเองนะครับส่วนตัวเซมแกลก็ใช้ไททันอยู่นะครับบอกเลยว่าแรงสั่งได้ดังใจแน่นอนนะครับ อ่ะมาต่อกันที่คานด้านหน้าแถบขวานะครับบอกเลยว่าคานเนี่ยเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการถอดนะครับนี่ฮะเดิมๆนะครับมาดูในส่วนของแก้มขวานะครับนี่ฮะแก้มขวาเนี่ยน็อตนะครับไม่มีร่องรอยการขันเลยนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับนี่ไล่ไปเลยนะตัวซอกด้านในก็ไม่มีการขันนะครับเนี่ยน็อตซอกด้านในไม่มีการขันนะครับเดี๋ยวดูส่วนของน็อตฝากระโปรงนะครับก็ไม่มีการขันเหมือนกันนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะ ฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับนี่นะฮะตัวลูกยางฝากระโปรงก็อยู่ครบทุกจุดนะครับมาดูต่อด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายนะฮะดูน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขันเลยนะครับนี่เดิมแท้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวแตะโฟกัสสักนิดหนึ่ง นะฮะไม่มีรอยขันนี่นะฮะไม่มีรอยขันนะครับซอกด้านในนะครับก็ไม่มีร่องรอยการขันเลยนะครับนี่ฮะแล้วก็แก้มซ้ายนะครับ ไม่มีการขันนะครับเดี๋ยวหาน็อตก่อนนะฮะนี่น็อตแก้มซ้ายไม่มีรอยขันนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับนี่นะฮะคานหน้าซ้ายนะครับไม่มีการขันนะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็น GS แบตเตอรี่นะครับนี่นะฮะที่สำคัญลูกค้าเนี่ยทำการติดตั้งพวก เครื่องเสียงแล้วก็ตัว sub box มานะครับก็จะมีสายไฟ แบบนี้นิดนึงนะแต่ก็มีการเก็บงานแล้วเรียบร้อยนะครับเก็บสวยๆนะครับเดี๋ยวมาฟังราคากันบ้างนะครับว่าเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ มาครับมาสรุปราคากับเจ้า MITSUBIHI TRITON นะครับ 2.4 clean ดีเซลนะครับพัด Mega Cab คันนี้นะครับมาสรุปราคาครับเดี๋ยวดูหน้าตาเซลล์มันแกวสักนิดหนึ่งนะครับกับมิตซูบิชิคันนี้นะครับเซลล์มันแกวขออนุญาตเสนอราคาให้กับลูกค้าเพียง 359,000 บาทนะครับคิดดีๆจะได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผ่อนเนี่ยเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 3.99 นะครับนี่คันนี้นะคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับออกรถกับเซลล์มันแกวนะยังรับนะครับของแถมไม่ว่าจะเป็นขัดเคลือบสีแบบเซรามิกรอบคันนะครับสปาเบาะภายในด้วยนะครับและยังมีวารันตีช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 1 ปี W Smart นะครับมูลค่า 5,000 บาท แถมให้กับลูกค้าฟรีไปเลยนะครับและยังมีในส่วนของแถมน้ำมันวันรับรถอีก 1,000 บาท ให้กับลูกค้าที่ออกกับเซลล์มันแกวเท่านั้นนะครับยังไม่พอยังมีวารันตีบริษัทนะครับรับประกันตัวเครื่องนะครับและ ระบบไฟฟ้านะครับนาน 30 วันนะครับและยังมีการเช็คระยะนะครับ173 รายการก่อนปล่อยรถให้กับลูกค้าบอกเลยอุ่นใจแน่นอน และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยก่อนวันรับรถนะครับบอกเลยคุ้มๆแบบนี้ต้องออกกับเซลล์มันแกวเท่านั้น ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับและที่สำคัญนะครับสามารถติดตามนะครับได้ที่ทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube นะครับ TikTok มันแกวรถยนต์มือ2นะครับส่วนรถกระบะนะครับสามารถติดตามแยกได้นะที่ YouTube นะครับมันแกวกระบะมือ2นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับมันแกวกระบะมือ2ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรมารอดูกันเสาร์นี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย